องชูทู งานเข้าฮะดูกาแฟ หกนะฮะ เละไปหมดเลย Bonjour ทูเอาไปก่อนแล้วดูได้กี่โมงแล้วใกล้ได้เวลายังโอเคครับโอเคครับวันนี้นะ Monsieur Tee in Paris นะเดี๋ยวเราไป เที่ยวกัน งานเข้าเลยเช้าเลยดู โอเคได้เดี๋ยวเราไปก่อนขึ้นบนรถไฟก่อนงานเข้าไปใหญ่ วันนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะไป Zermatt นะฮะ ก็คือจากปารีสเรา เซ็งหน่อยเซ็งหน่อยๆนะกล้องพังแม่งไรก้า กาแฟหกใส่พังเลยไม่ติดเลย โอเคช่างมันเดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะเดี๋ยวเอาไปแช่ในถังข้าวสารดูนะฮะ ก็เราไป Zermatt นะฮะไปไงแม่
ไม่เจเว
นั่งรถไฟ TGV ใช่ป่ะ จากปารีสไปลงเจนีวาแล้วก็จากเจนีวา ต่อไป Täsch แต่จริงๆแล้วระหว่างเจนีวาไป Täsch เนี่ยมันจะมีหนึ่งสถานี วิฟอะไรสักอย่าง นั่นแหละ ก็เดินทางไปถึงที่พักเนี่ย ประมาณ น่าจะ6 โมง เอ้ยไม่ใช่เนี่ยเบอร์หมดแล้ว ประมาณบ่ายโมง เพราะฉะนั้นเดินทางก็ประมาณ6 ชั่วโมงก็ดีกว่าขับรถนะแม่เนาะ ขับรถนี่ไกลดีกว่าเยอะเลยขับรถนี่ไกลมากอะ ดู
รถไฟสะดวกสุด
ใช่
เครื่องบินก็ไม่สะดวกเท่า
แต่วันนี้อากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะตอนเช้าอะ แต่ว่าตอนบ่ายมันก็ยังพอมีแดดอะไรเงี้ยแต่พรุ่งนี้แดดเปรี้ยงเลย ก็คือเราจะมาสกีนะฮะสกีทริปนี้มีทั้งหมด7 วันเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันแล้วกันว่าเป็นยังไง นี่เรากะจะถ่าย <laughs> ทั้ง7 วันเลยนี่ <laughs> คลิปหน้ายาวเป็น คลิปหน้ายาวเป็น3 ชั่วโมงนะฮะแล้วอาจจะตัดนะแม่เนาะ ตัดเฉพาะอะไรเดียว
ถ่ายไปเรื่อยๆถ่ายอารมณ์
ถ่ายไปเรื่อย ถ่ายไปงั้น
ถ่ายไปนั่นน่ะถ่ายไปทิ้ง
ถ่ายไป <laughs> ไม่ใช่ถ่ายโหลดให้คนดูมีแฟนติดตามดูอยู่ หลังจากที่เราเนี่ยก็จะบอกว่าเราทำงานเนี่ยเห็นไหมอยู่ทำ food truck เนี่ย
ทำงาน3 วัน
เนี่ยทำให้เราได้มาเที่ยวไม่เกี่ยวเลย <laughs> ไม่เกี่ยวเลย ทำงาน3 วันนะฮะมาเที่ยวแล้ว ดู กินกาแฟดีกว่า เอาอะไรมั่ง เอากาแฟเหมือนกันป่ะ ขนมไหมขนมหนึ่งชิ้นเอาไหมมี โอเคฮะ มาถึงแล้วนะครับ เจนีวาใช่ป่ะ ตอนนี้ 9:30นะฮะ โอเค เดี๋ยวอีก 10:30ใช่ป่ะแม่ 10:30นะ เราต่อไปอีก หนึ่งลำนะฮะ รถไฟอีกหนึ่งลำนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราก็ต่อไปอีกหนึ่งลำอีกนะฮะ บ่ายกว่า ก็น่าจะถึง อ้าว นี่ครับสถานีเจนีวานะฮะ อันนี้สำหรับคนที่เขาจะทำ declare นะ นี่นะ แม่นะ เห็นป่ะ เห็นป่ะ tax export นะฮะ tax refund น่าจะมาทำตรงนี้นะแม่นะ ใช่ไหม นี้เราก็รออีกชั่วโมงหนึ่ง เราไปเที่ยวในเจนีวาก่อนไหม อ้าวบ่าอุ้ย เฮ้ย นี่ไงซักผ้า ซักเสื้อก่อน เลอะกาแฟไปหมดแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวเราไปต่อ รถไฟ เอ้ย รถไฟนี่เขาเรียกเป็นลำหรือเป็นอะไรวะ ขบวน ลำนี่มันอะไรวะ เรือนะ ไปเรื่อยแล้ว โอเคฮะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครับ ขบวนถัดไปโอเคนะฮะ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาอยู่บนรถไฟเรียบร้อยนะครับ โอเค นี่รถไฟชั้น2ใช่ปะ
ตัวตัวมาแล้ว
คลาสชั้น2ตัว
ตัวตัวตัวมาแล้ว
คนตัวตัวไม่ได้ตัวตัวตัว
ตัวตัวเขาไม่ได้บอกตัวเขาบอกตัวตัว
อ๋อเหรอ ใจบงอ่ะ นี่ฮะ ก็มีสแกน QR code นะฮะ
ดูเพื่อนดูเพื่อน ต้องฟื้นคืนชีพมาหนึ่งสลบ แต่ว่ายังไม่ดีขึ้น ยังไม่ดีเต็มร้อยแต่ว่า
ดีแล้วแต่ว่าเราก็ กลัวมันนี่ไงก็ตากแดดไว้หน่อย
ก็
ผึ่งแดดไว้ก่อน ตอนนี้ก็มาถึงสถานีที่ชื่อว่า วิส แล้วเราก็นั่งต่อไปอีกประมาณ 50 นาทีก็ถึง Zermatt แล้ว เฮ้ย เราไม่ได้ลง Zermatt นี่หว่าลงแคช Yes. Voilà. Ah bah oui. ซีไปหาที่นั่งกับแม่ก่อน โอเคละ รถไฟแม่งดีมาก
ดีสุดแล้ว
ดีสุดแล้ว
แต่ว่ามันไม่ให้บริการ
อ่ะบ่าวเว้ย โอเคนะฮะ ก็อีกประมาณ
ไม่จบ
50 นาทีนะ ก็ถึงนะ
51 นาที
เดี๋ยวไปถึงเนี่ยเดี๋ยวเราจะรีวิวเลย
โรงแรม
เช็คอินก่อน เช็คอินเสร็จปุ๊บ นั่งรถไปเอา
ของ
ski gear แล้วเราก็น่าจะจบแล้วเท่านี้นะ ที่เราเลือกนอน Täsch เนี่ย เพราะว่ามันถูก สกีที่สวยในสวิตเนี่ย เอาตั้งแต่ที่เราเคยไปมานะ 3 ที่ใช่ป่ะ Zermatt กรินเดลวัลด์ป่ะ แล้วก็เซนต์มอริส ถูกป่ะ สวยที่สุดคือ Zermatt
อีกอันนึงที่เราไปด้วยอันนั้น
ดาวอส 4 ที่ทั้งหมด ดาวอสไม่ค่อยสวยมันเล็ก แต่ Zermatt นี่ดีที่สุด แต่ว่ามันติดเรื่องแพง พอแพงปุ๊บเราก็ต้องนอนห่างออกมา1 station <laughs> นะฮะ เพราะเรานอน1อาทิตย์ถูกป่ะ มันก็จะคุ้ม แล้วเราก็ไปเช่าสกีที่ Zermatt เพราะฉะนั้นเนี่ย นอนที่ Täsch เช่าสกีที่ Zermatt เล่นตรงนั้นให้จบ กี่วันก็ว่าไปแล้วก็คืน โอ้ยสบาย นะ เดี๋ยวเช็คอินโรงแรมปุ๊บแล้วเดี๋ยวเราออกไป เอาสกีเลย แต่ว่าวันนี้เรายังไม่ได้เล่นนะ เล่นพรุ่งนี้ โอเค
Feel like sun on my skin. So this is love. I know it is. I know it sounds super cliche, but you make me feel some type of way. This is falling, falling in love. Yeah. Yeah.
ถึงแล้วนะครับ Täsch โอเค นี่ไง เห็นไหมเห็นไกลๆไกลๆนะฮะ
ได้9 ชั่วโมงแล้วเนี่ยยังไม่ถึงเลย
โอเค ถึงแล้วนะครับ สถานี Täsch ของเรานะฮะ ที่พักเราก็อยู่ไม่ไกลนะแม่เนอะ <laughs> อยู่ตรงข้ามนี้นะฮะ ที่พักเราใกล้มากนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปเช็คอินนะ แล้วก็เราไปเอาอุปกรณ์สกีกันนะฮะ โอเค นี่นะฮะ สถานีใหญ่โต ซึ่งปกติ Täsch เนี่ย เวลาถ้าเราขับรถมา Zermatt เนี่ย เราก็ต้องมาจอดนี่อยู่ดี ใช่ไหม ถ้าเราขับรถมาจะมา Zermatt เราก็ต้องมาจอดนี่อยู่ดีถูกป่ะ เพราะ Zermatt เขาไม่ให้เอารถเข้าเนอะ นี่ครับโรงแรมเรา Matterhorn Inn นะฮะ เคยมาพักแล้วนะฮะ นี่คือรอบที่2ของเรานะฮะ โรงแรมนี้ ตอนนั้นมานี่ ช่วงโควิดนะ ใช่ป่ะ โควิดอะไรก็ปิดทุกอย่างนะฮะ แต่โรงแรมนี้ก็เปิดนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปเช็คอินกัน ไป อ้าว อยู่ดีๆเป็น 88% เฉย แม่เปลี่ยนเหรอ
ไม่ได้เปลี่ยน
งงมากมาเอาเหลือ 5% แล้วจ้า เอาเร็ว ชั้นหนึ่งกดยัง
ชั้นหนึ่งกดแล้ว
มาก ทาดาวทาดาว จำไม่ได้ นี่ว่าห้องดีกว่าเดิมนะแม่เนาะเพราะมีวิวอย่างนี้เลยอะ ว้าว such a magnifique not bad นะอ้าว เธอเตียงเธอเนี่ยมัน
มันติดประตูแม่
รอบนี้ถือว่าดีนะฮะ มีระเบียงนะครับ โอเค ไหนไม่ได้เอานะแม่ นู่นนี่นะฮะ ห้องน้ำห้องทางก็โอเคนะฮะ แช่ตัวได้นะครับ
กัน
ไหนวะ One way. Oh no, what's that? Cancel cancel นี่โอเค นี่ครับ pick up ticket นะฮะ เอาถ่ายยัง
ถ่ายแล้ว
โอเค แต่ไม่รู้ได้โอ้ย มันภาษาอะไรเนี่ย
Pick up enter your reservation
ไม่ เรามีตัวนี้
Manually
ฮัลโหล ฮัลโหล โอ้โหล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  What is that?
เราสแกนบาร์โค้ด
Already pay อ่ะบาวินี่เรียบร้อยนะฮะ
ไปนู่นด้านหนึ่ง
หนึ่งแล้วครับ นี่เห็นเปล่า ski pass เนี่ย เราซื้อไปจนถึงวันที่ 24 ก็คือวันศุกร์ใช่ป่ะ วันนี้วันที่อะไร 18 แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้เล่น แต่ว่า ปกติเนี่ย ไอ้ ski pass เนี่ยมันสามารถที่จะใช้ตรงนี้ได้ด้วยไป Zermatt เพราะฉะนั้นเนี่ยกลายเป็นว่าอะไร กลายเป็นว่าวันนี้เราไปเอาของที่ Zermatt เราก็ต้องซื้อนะจ๊ะ โอเค issue new ticket Zermatt one way one way round trip
ใช่
is that voilà
สองอันไหม
สองอันเหรอ
ก็พ่อกับแม่ไง
อ่ะแบบเอ้ย
คนละ16เลยเหรอ
32 โอเค ก็ตามนั้นนะฮะ ก็จ่ายเงินซื้อตั๋ว round trip ไป Pay now มาถึงแล้วนะครับตอนนี้นะฮะ
ทำเป็นไม่ใช่หนึ่ง
Zermatt นะฮะ นี่ครับ Zermatt เรามาเพื่อสิ่งนี้เลยนะฮะ ไม่ใช่นะฮะ โหยสวยๆทั้งนั้น เฮ้ยอยากได้นี้เข้าไปถามเลยมีเปล่า
For exhibition.
เหรอ โอเค
For sale เธอเห็นไหม
not for sale ก็ไม่เป็นไรเราเข้าไปดูได้โอเค ได้เดี๋ยวเราไปเอา ไปเดินเล่นก่อนแล้วเราค่อยเอาอุปกรณ์สกีโอเคก่อนกลับโอเคได้ มันก็สวยเหมือนเดิมนะแม่เนาะ มากี่ทีกี่ทีก็สวย Zermatt นี่เรารอบที่เท่าไหร่เอาลองนับดูเลย เอาลองนับแบบซีเรียสเลยเท่าไหร่ 2มากับยายนี่2ครั้ง
แล้ว
แล้วเรามากันเอง2ครั้ง 4แล้วรอบที่ล่าสุดเราก็มากับน้องซีอีก
มาสกีแล้วก็มาหนึ่ง
5ไม่แต่ 6
แล้วก็มาตอนยังไม่สกีด้วย
เพราะว่าน่าจะ7อะประมาณนั้นอะโดยเฉลี่ย นี่ฮะไส้กรอกยักษ์นะฮะ อยากกินเปล่า โอ้โหไอ้นี่โดนยังไม่ทันอะไรเลยโดนกินแล้ว มันอร่อยนะแต่มันร้อนฮะ กัดเข้าไปเต็มๆเลยนิ้วพ่อ ไม่วางเดี๋ยวสับให้ นี่แม่ดู อร่อยนะ โอเคเราก็พาดูบรรยากาศรอบๆ Zermatt ไปก่อนนะเพราะเดี๋ยวจะเร็วกันใหม่ถ้าเกิดเราจะ ไปเอาชุดไปเอาอุปกรณ์สกีเลยนะฮะตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรแม่
เรียกว่า Matterhorn Museum
Matterhorn Museum เคยเข้าไปดูไหม
ไม่เคย
ไม่เคย
เขากินเนาะแล้วคิดจะเข้าไหม
<laughs> ไม่คิด
ทำไมต้อง
มีโบสถ์ด้วยเอ้ยเราไม่เคยเข้าโบสถ์เลยว่ะแม่ไปดูหน่อยดิ ตรงนู้นก็สวยเดี๋ยวเราเดินไปนู้นก็ได้เนาะ
เขาเลิกไอ้นี่กันมาแล้วเลิก
ไปขอเข้าโบสถ์ก่อนทีหนึ่ง นี่ฮะ Matterhorn โอ้โหเห็นชัดแจ๋วเลยอะ
ไม่ค่อยเห็น Matterhorn เลย
โอเค ได้ แม่ยังไงเดี๋ยวเราปิดคลิปก่อนเลยไหมสำหรับวันนี้เฮ้ยแต่จริงๆเราต้องควรจะไปดูวัดทรงวัดไซต์ก่อน ใช่ป่ะสกงสกีอ่ะแล้วเดี๋ยวเราค่อยปิด นี่ยังไม่จบวันอย่าเพิ่งเอาให้ดู Matterhorn ไปก่อน โอเค
เออก็เธอ
จริงๆพ่อชอบสวนตรงนี้นะ แม่คิดว่าเป็นไง
วิวที่ดีนะ แต่ตอนนี้มันไม่มีแดดแล้วไง
ใช่ เดินตรงไปก็เป็นอะไร แม่น้ำเนาะ นี่นะฮะจุดนี้ก็จะเห็น Matterhorn ชัดเหมือนกันนะฮะ จากในเมืองนะวิวในเมืองนะแม่เนาะ
อ่าฮะ
พร้อมไหมเนี่ยคนนี้พรุ่งนี้ พร้อมไหม ตัวหนึ่งพร้อมตัวหนึ่งไม่พร้อม ไปแล้วครับ หลังจากเล่นสกีเสร็จนะฮะก็ต้องมาดื่มนะฮะ นะฮะแม่ลูกนะฮะ เดินอย่างไว รีบไปไหนเนี่ยฮะ หิวข้าวดิ ใช่ป่ะ วันนี้กินให้เต็มกราฟเลยนะ
ก็บอกว่าอยากอาบน้ำสบายๆเมื่อคืนก็ตื่นเช้า
เดี๋ยวพ่อจะไปสปาคืนนี้
ถ้าพ่อไปส่องพ่อมารายงานด้วยว่าดีเปล่า
โอเคได้
งั้นถ้าแม่ไม่ไปก็คือไม่ ตัวอะไรนะมามุดเหรอ
ได้ยัง ไซส์อะไรไซส์อะไร
ไม่รู้
23.5 เธอต้องจำแล้ว อ๋อแต่เดี๋ยวก็โตอีกเนาะ คุณแม่ได้ยัง
23.5
คนนี้เรื่องเยอะสุดเลย มาตลอดเดี๋ยว รอบที่ก่อนๆนี้จะน่องใหญ่ รอบนี้ไม่มีไม้สกี นี่ของพ่อได้แล้วไอ้แดง
รอบนี้เราไม่เอาไม้สกี
เอาดิ โอ้โหไม่เอาไม้สกีเอาอะไรไปเล่นนะ ก็นี่ฮะของน้องซีนะฮะนี่ของใคร
แม่
ของแม่นี่ของคุณพ่อนะฮะ โอเคก็มาถึงเราก็นี่มารีบเลยคนเยอะมากนะ คนต่อคิวเนี่ยดูนี่ให้ดูคร่าวๆคนต่อคิวกันเยอะมากนะฮะ โอเค น่าจะเรียบร้อยแล้วแหละใกล้แล้ว อีกหน่อยนึงพอวัดรองเท้าเสร็จใช่ป่ะก็วัดความสูงเอาไม้สกีใช่ไหมจากนั้นเขาก็จะให้โพล และหมวก แล้วก็จบถ้าใครมีหมวกแล้วอย่างเรามีหมวก2คนเราก็ไม่ต้องเอาแต่น้องซียังไม่มีหมวกก็ต้องเอาโอเค เพิ่มไม่จ่ายนะ นี่ฮะไม้ของคุณแม่นะฮะดูสวยสลิมสวยนะฮะ ก็คือต้องมีน้ำหนักด้วยเขาได้ไป adjust ตรงนี้ให้เรา ใช่ป่ะเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับน้ำหนักนะแล้วก็ส่วนสูงอันนี้นะฮะ โอเค ได้แต่ของดีทั้งนั้นแต่ฝีมือ ไง ฝีมือกอ สระอัก โอเคนะฮะเรียบร้อย คุณพ่อก็เรียบร้อยโอเค ก็เราจากลากัน <laughs> สำหรับวันนี้วุ่นวายมากเลยอะไรก็ไม่รู้เนี่ย นะเดี๋ยวกล้องเปียกเดี๋ยว มาเอาไอ้นี่คนก็เยอะโอ้โหแต่ว่า ก็เรียบร้อยดีโอเคแล้วเรากลับไปกินข้าวนะฮะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาใหม่ EP ถัดไปนี่เราจะพาขึ้นไปดูข้างบนนะว่ามันสวยขนาดไหนสมคำล่ำลือหรือเปล่าเบอร์1สวิตนะฮะโอเค ไปก่อน โอเค เจอกันใหม่ EP ถัดไปครับบ๊ายบาย
Feel like sun on my skin. So this is love. I know it is. I know it sounds super cliche, but you make me feel some type of way. This is falling, falling in love. Yeah. Yeah.